อ่าเอ้ยหนูได้แฝดแน่เลยว่ะ
ฮะ
913
จริงปะเนี่ย
ขึ้นเนี่ยใช่นี่ day ไหนอะ
สตอ day 10 11ไหม
ว้า
เนี่ย913
ใช่
ก็คือปกติ day 10มันไม่น่าจะถึง900เนาะ
ครั้งที่แล้วเราได้ 339
สามเก้า
อืม
393
อ่ะอันนี้ได้913นะ
จ้ะ
day 10เดี๋ยวนะหนูใส่วันที่เท่าไหร่
16 จ้ะ
16
17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 day 11ก็สูงอยู่ดีนะมีอาการอะไรไหมจ๊ะ
มีอะไรเหมือนสอดแล้วมันเลือดออกอ่ะ
หึ
ครั้งที่แล้วที่หนูมาก่อนวันที่
อ๋อ
เหมือนมันมี
ที่มีเลือดออกเหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะต้องดูปากหมอเขาดูปากมดลูกให้แล้วใช่ปะ
ใช่มันเป็น แต่ว่ามัน
อ๋อแล้วไป admit มาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แอดที่สุวรรณ
ไหวไหม นอนเฉยๆไม่มีอาการ
แม่
พอนอนเฉยๆก็ไม่เลือดออก
ขออนุญาตนะไปสอดมา
มันเนี่ยที่หนูมามันเป็นอย่างเงี้ยหนูสอดยางมันเป็นอย่างเงี้ย
อื ม อ๋อโอเค งั้นไม่เป็นไร
นะคะก็ เลือดออกนิดนึงก็เลยให้แอดมิดให้
นิดเดียว เดี๋ยวดู
หมอบอกว่ามดลูกมันบีบตัวเหมือนคนจะเป็นประจำเดือน
อืม อ่าแล้วปวดไหม
ไม่นะ
อ่างั้นเดี๋ยวหมอดูหน่อยนะจ้ะดี